สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านร่องกล้านะครับ เรามาดู ดินแดนแห่งซากุระเมืองไทยนะครับ เป็นดอกพญาเสือโคร่งนะครับ หรือว่าซากุระเมืองไทยนะครับ ผมมาที่นี่เป็นครั้งที่สองนะครับ อากาศหนาวมากนะครับวันนี้ อุณหภูมิ เจ็ดจุดห้า องศานะครับ เมื่อเช้าที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายคลิปให้ดู อันนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถนะครับ ของนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ บ้านร่องกล้า ตรงนี้นะครับ เป็นลานจอดรถของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นร้านค้าชุมชนนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบ ตรงนี้ก็จอดรถได้นะครับ ตรงนี้นี่ สามารถเอารถมาจอดตรงนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ให้ให้กางเต็นท์นะครับ ตรงไหนว่างๆนะครับ ตรงนี้เขาก็กางเต็นท์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เขาก็กางเต็นท์นะครับ ตรงนี้ บ้านร่องกล้า ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันอยู่เพชรบูรณ์หรือว่าจังหวัดเลย แต่คุ้นๆว่าเป็นจังหวัดเลยนะครับ เป็นอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย คุ้นๆว่าอย่างนั้นนะครับ ที่อ่านอ่าน เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า อ่า ขึ้นจังหวัดอะไรนะครับ เพราะตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับภูทับเบิกนะครับ เมื่อเช้าผมขึ้นมาทางภูทับเบิกนะครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวนะครับ อากาศหนาวนะครับ มืออาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ดอกพญาเสือโคร่ง ซากุระเมืองไทยนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับวันนี้ เป็นวันอาทิตย์ด้วยแหละ อากาศหนาวมากนะครับ เช่นนี้แหละ เจ็ดจุดห้า องศานะครับ ดึกๆน่าจะหนาวกว่านี้นะครับ เจ็ดจุดห้า คือตอนเช้าครับ ตอนสักหกโมงครึ่งนะครับ ตอนตีสองตีสามน่าจะหนาวกว่านี้นะครับบ้านร่องกล้า ชุมชนบ้านร่องกล้า อำเภอนครไทย น่าจะขึ้นพิษณุโลกนะครับ ถ้าอำเภอนครไทยนี่
โอ้โหอยู่บ้านโลกตายนะเปิดกล่องไหม
นี่ก็เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ
โอ้ลูกค้ากล่อง เปิดกล่องดิโอ้ย
บ้านร่องกล้า
เออต่ออีกงานหนึ่งเลยเงาเลย
ตรงนี้เขาก็จะมีป้ายบอกนะครับ ห้าม นำยานพาหนะขึ้น ห้ามนำยานพาหนะที่อุทยานแห่งชาติ มิได้อุทยาน ห้ามนำยานพาหนะที่ อุทยานแห่งชาติมิได้ อนุญาต เข้าไปในเขตภูลมโลนะครับ ก็ทุกชนิดนะครับมอไซค์รถยนต์รถหกล้อนะครับ อันนี้เขาก็จะมีประกาศออกมานะครับ นี่ครับประกาศห้าม ห้ามเอาขึ้นไปนะครับ ก็คือก็จะให้ ชุมชนนะครับเขาจะมีรถชุมชนอยู่แล้วที่ขึ้นไปนะครับ ก็จะขึ้นไปทางนี้นะครับ บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็ ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าเส้นทาง ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงลาดชันนิดนึงนะครับ ก็คล้ายๆกันกับทุกที่นะครับเหมือนกับ เขาคิชกูฏประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นรถบริการนักท่องเที่ยว จะดีกว่านะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าของ ชุมชนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับ เดินดูบรรยากาศ เดินดูดอกไม้ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> บ้านล่องกล้า อำเภอนครไทยนะครับ ขึ้นจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แผนผังท่องเที่ยวนะครับตรงนี้ นี่นะครับ บ้านล่องกล้าชุมชนบ้านล่องกล้า ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นป้ายแผนผังนะครับ แผนผัง ของชุมชนนะครับ อากาศหนาวนะครับ หนาวสั่นเลยแหละ เจ็ดจุดห้า นะครับ ดึกๆน่าจะหนาวกว่านี้นะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ เจ็ดจุดห้า นี่คือตอนหกโมง กว่าๆนะครับหกโมงนิดๆ อืม อากาศหนาวนิดนึงครับเดินก็ อ่ะแต่ผมจะพาเดินดูชมบรรยากาศอ่าโดยรอบนะครับของหมู่บ้านล่องกล้าอำเภอนครไทยนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อันนี้ก็ทำสวยดีนะครับ ตกแต่งดี อันนี้ก็เป็นสินค้าทางการเกษตรนะครับ สินค้าชุมชนนะครับ เจ็ดโมงกว่าๆนะครับ ทางโน้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็ขึ้นไป ชม ดอกไม้ด้านบนนะครับ ผมคงไม่เดินขึ้นไปไกลนะครับคงเดินอยู่ในส่วนของชุมชนนะครับ ก็ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง ก็คงไม่ไปอีกหรอกก็คงแต่ว่าก็จะถ่าย บรรยากาศนะครับดอกไม้ ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ดอกพญาเสือโคร่งนะครับ ซากุระเมืองไทยนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ เดี๋ยวเรามองเห็นอยู่ต้นหนึ่งเมื่อกี้ สวยงามนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์นะครับส่วนใหญ่ ตรงนี้นะครับดอกพญาเสือโคร่ง สวยงามมากนะครับ ตรงนี้ดอกพญาเสือโคร่ง ซากุระเมืองไทยนะครับ ดอกน่าจะบานเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คนไหนจะมาดูก็รีบมาดูนะครับ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ช่วงดอกไม้บานนี่ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะอย่างนี้นะครับ หาที่จอดรถลำบากนะ อากาศหนาวนะครับแต่ละคนนี้ก็ ควันออกปากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมากินข้าวกันนะครับ ไปถ่ายวิวก่อนนะครับถ่ายบรรยากาศก่อน ตรงโซนนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์ ใครมาก่อนก็ได้จับจองก่อนนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นพื้นที่ของโรงเรียนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น สินค้า เกษตรนะครับ สินค้าชุมชน มันเผา ข้าวโพดนะครับ ตรงนี้ก็วิวดีนะครับบรรยากาศดี คนก็จะชอบมานั่ง กินมานั่งชมอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น สมใจโฮมสเตย์นะครับ น่าจะต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนนะครับ ก่อนจะได้พัก แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็น่าจะพอมีลุ้นนะครับ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องคิดนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับเวลาเจ็ดโมงนิดๆนะครับ เจ็ดโมงหน่อยๆ โฮมสเตย์ก็มีเยอะนะครับมีหลายที่มีหลายจุดนะครับ ที่ป้ายบอกไว้นะครับ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ดีนะครับต้นนี้ ดอกพญาเสือโคร่ง ซากุระเมืองไทยนะครับ เราก็จะเดิน ชมในชุมชนไปเรื่อยๆนะครับในชุมชน บ้านร่องกล้านะครับ
เคยมีอ่ะที่มันมีเฉพาะข้างบนนู้น
อันนี้ก็ทางลง ไปในชุมชนนะครับชันนิดนึงนะครับ นี่ก็มีลานกางเต็นท์ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ อากาศนี้เย็นจริงๆนะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับต้นนี้ ต้นใหญ่เลย ครับตรงนี้ ดอกพญาเสือโคร่ง ดอกซากุระเมืองไทยนะครับต้นนี้สวย ต้นใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์นะครับเนี่ยมีมอไซค์ ไม่รู้เขาคิดค่าบริการยังไงนะครับ เพราะผมไม่เคยมากางเต็นท์ที่ ภูลมโลนะครับ ที่บ้านร่องกล้านะครับ ส่วนใหญ่ก็ ขับรถมาเที่ยวนะครับ แล้วก็กลับนะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องกล้าวิวนะครับ ผมเห็นดอกไม้สวยๆนะครับเมื่อกี้ ตรงนี้นะครับก็สวยดีนะครับตรงนี้ ทางขึ้นทางลงจะชันนิดหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ ดอกพญาเสือโคร่ง ดอกซากุระเมืองไทย สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็ แนะนำนะครับ ก็พิษณุโลกเนี่ยอยู่ไม่ไกลจาก กรุงเทพมากเท่าไหร่นะครับนักท่องเที่ยวก็เลยนิยมมา เที่ยวชมนะครับเพราะว่าถ้าไปที่เชียงใหม่ มันก็จะไกลนิดนึงนะครับ เป็น ชุมชนก็ขายอาหารนะขายของกินเยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของกิน ของกินมีเพียบนะครับ ก็ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับผมไม่ได้ขึ้นที่ภูลมโลนะครับ ผมแค่เดินเที่ยวในชุมชนบ้านร่องกล้านะครับ
สู้สู้ยายหยิบสู้ให้หน่อย
มืออาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับ อ่ะต้นนี้ก็สวยนะครับริมทางเลย
ทำไมไม่อยากวะ
ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับดูใกล้ๆดอกพญาเสือโคร่งนะครับ ซากุระเมืองไทย ครับสวยงามนะครับน่าจะหลายปีแหละ ก็จะโตขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นโรงเตรียม โรงเตรียมฮองเฮาไอฮองก้าคาเฟ่นะครับ ตรงนี้สวยดีนะครับตรงนี้ โรงเตรียมตรงนี้สวยดี แค่เดินชมรอบหมู่บ้านก็สวยงามแล้วนะครับ สำหรับบ้านร่องกล้าเนี่ย นี่ครับ ดอกไม้สวยๆนะครับดอกพญาเสือโคร่ง ตรงนั้นก็จะเป็นวิวด้านบนนะครับ ตรงโน้นนะครับ ด้านบน นักท่องเที่ยวก็จะนิยมไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตรงโน้น แล้วก็ชมดอกไม้ที่อยู่ โซนด้านบนนะครับ ไม่รู้เราจะเดินไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเดินขึ้นไหวก็ไปนะครับ ถ้าเดินขึ้นไม่ไหวก็ อาจจะไม่ได้ไปนะครับ ก็คงเป็นการ ชมบรรยากาศรอบๆตรงนี้แล้วกันนะครับ สำหรับหมู่บ้านร่องกล้านะครับ อำเภอนครไทยจังหวัด พิษณุโลกนะครับ คนไหนชอบความหนาวเย็นนะครับ อากาศเย็นๆนี่ก็แนะนำนะครับช่วงนี้ อากาศใช้ได้เลยนะครับ เจ็ดจุดห้า องศานะครับ เจ็ดจุดห้า เฉพาะตอนเอ่อ หกโมงกว่านะครับ ถ้าเป็นช่วง ตีสองตีสามน่าจะ หนาวเย็นกว่านี้นะครับ อากาศน่าจะเย็นกว่านี้ ตรงโน้นโอ้โหต้นใหญ่มากครับ บรรยากาศตรงนี้ก็ชุมชนนะครับ ขาย อาหาร มันปิ้งมันเผานะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ลานกลางเต็นท์ ไว้บริการนักท่องเที่ยวครับตรงนี้ อ๋อ อันนี้เป็นบ้านตาเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ โดยรอบๆนะครับ ของบ้านร่องกล้านะครับ อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ผมก็คงจะเดินมาเพียงเท่านี้นะครับ ก็คงจะวนกลับแล้วแหละ เดินไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ เพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกนะ ผมเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะครับ เคยมาแล้วหนึ่งครั้ง แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ตอนนี้ก็เลยถือโอกาสมา เที่ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาถ่ายคลิปครับชมบรรยากาศ ของหมู่บ้านร่องกล้านะครับ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เจ็ดโมง พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ ดอกพญาเสือโคร่ง ดอกซากุระเมืองไทยนะครับ ถ้าขึ้นไปด้านบนนะครับภูลมโลก็จะ สวยกว่านี้นะครับเพราะเขาปลูกเป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับ ปลูกเป็นแปลงขนาดใหญ่ ต้นนี้ครับต้นใหญ่สวยงามมากนะครับ ตรงนี้ ฝั่งโน้นนะครับที่เขาไปถ่ายกันเยอะๆมันต้องเดินไปอีกไกลนะครับผมมองหาทางขึ้นแล้ว น่าจะอยู่ไกลพอสมควรนะครับ ตรงที่นักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายกันด้านบนนะครับตรงโน้น ตรงนั้นก็สวยครับตรงนั้น สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคนะครับผมสวัสดีครับ